ในวันนี้น้าต้องนะครับจะพาท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นแบบว่าจับมือทำกันเลยนะครับในการตกแต่งบอนกันนะครับผม จับมือทำกันเลยตามไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับวันนี้เราอยู่กับต้นบอนกระดาษด่างกันนะครับผมในวันนี้เนี่ยน้าจะพาท่านผู้ชมมาเรียกว่าจับมือในการที่จะทำในการดูแลรักษาตกแต่งเจ้าบอนกระดาษกันนะครับทั้งในการตัดตกแต่งแล้วก็เรื่องของการให้ปุ๋ยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับเป็นการตัดตกแต่งบอนก่อนนะครับผมการตัดตกแต่งบอนเนี่ยนะครับเราก็จะทำในตอนจังหวะที่นี่นะครับจะเห็นว่า มันไม่มีหลอด แทงขึ้นมาใหม่นะครับใบทุกใบเขาคลี่หมดแล้วนะครับเป็นเวลาที่เขาพร้อมแล้วนะครับทีนี้การตัดตกแต่งเนี่ยคือเราก็จะต้องตัดไอ้พวกใบที่มันแบบว่าเหลืองๆหรือจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับผมหรือไอ้พวกเนี่ยครับเศษไอ้พวกเศษไอ้ที่เศษไอ้พวกเนื้อเยื่อนะครับที่มันยังค้างอยู่เนี่ยแบบนี้นะครับผมก็คือตัดออกไปเลยนะครับผมตัดออกไปนะเพื่อให้เขาสดชื่นนะทีนี้อีกอันนึงที่เราจะต้องตัดนี่อย่างใบนี้ พี่มีความด่างน้อยครับผมอันนี้ผมไม่ชอบนะครับ กฎของบ้านนี้ก็คือว่าถ้าไม่ด่างจะไม่ได้อยู่นะครับผม ทีนี้เวลาตัดเนี่ยนะครับผมก็ใช้มีดนะครับผมดีกว่ากรรไกรนะครับใช้มีดที่มีความบางและคมนะครับผมก็คือรับให้ดีก่อนนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดชึบเดียวเวลาตัดเนี่ยก็คือควรจะต้องหา ความคมของมีดเนี่ยออกจากลำต้นเนื่องจากว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราเอาหันด้านคมเข้าหาลำต้นเนี่ยอาจจะไปทำอันตรายต่อต้นไม้ส่วนอื่นของเราได้นะครับนะเราก็ตัดอันนี้ตัดเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษา คนที่เขาดูแลต้นไม้เขาเรียกว่าตัดไล่เขียวนะหรือตัดไล่ด่างก็คือเอา แล้วแต่ชื่อเรียกนะบางคนตัดไล่ด่างบางคนบอกตัดไล่เขียวอะไรของเขานะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันออกมาเขียวเนี่ยนะครับให้ตัดออกนะครับผมนะถ้าไม่ด่างก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้นะแต่วันนี้ก็แต่เวลาจะตัดเนี่ยเราก็ต้องดูช่วงเวลาอะไรให้มันเหมาะนะครับ ก็คือตัดในแนวเฉียงให้คมเนี่ยออกจากลำต้นตัดไปเลยชั่ว อย่างเงี้ยนะครับผม ให้แผลเขาเนี่ยเป็นรอยเฉียงแล้วก็เป็นแนวที่แบบว่าให้ไหลลงออกจากลำต้นนี่เป็นลักษณะแบบนี้ให้มันออกไปนะครับถ้าเกิดเพราะเนื่องจากว่าพอเวลาเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมียางอยู่ใช่ไหมฮะจะมียางอยู่ออกมานะมันยางเนี่ยมันจะได้ไหลออกไปข้างนอกนะครับไม่ได้ไหลเข้าไปข้างในลำต้นนะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่เดี๋ยวผมก็จะตัดใบนี้ออกเหมือนกันเนื่องจากว่า คุณเทอมมาเขียวแต่เขียวน้อยนะครับก็ตัดออกไป นะครับนะตัดแนวเฉียงนะครับผมให้ คมนะครับออกจากลำต้นเพื่อที่จะไม่ทำอันตราย นะครับกับลำต้นนี้ตัดแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับในการตัดตกแต่งนะ ต้องเขียวเท่านั้นนะครับต้องด่างเท่านั้นนะถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะถ้าไม่ด่างนี่คือคุณไม่ได้ไปต่อ <laughs> ต่อไปนะครับผมในกระถางนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าในวันนี้นะครับเราทำการตัดตกแต่งบอนตกแต่งลำต้นแล้วนะครับเราก็จะยังไม่ย้ายกระถางเนื่องจากว่าอาจจะ ก่อให้เกิดความเครียดของต้นไม้มากเกินไปนะครับผมอันนี้ก็จริงๆแล้วก็ได้เวลาย้ายกระถางแล้วครับผมแต่ว่าเราก็ชะลอไว้ก่อนเนื่องจากว่าวันนี้เราตัดตกแต่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้นไม้เครียดก็อีกประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ ให้เขาได้พักฟื้นนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายกระถางใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าตัดเสร็จแล้วในเรื่องของการบำรุงนะครับก็ใช้อันนี้ ใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับนี้ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีปุ๋ยละลายเร็วกับปุ๋ยละลายช้านะครับถ้าปุ๋ยละลายช้านี่ก็เหมาะกับที่เรา หยอดทีเดียวนะครับใช้ได้3เดือนนะครับผมทีนี้วันนี้ผมจะเลือกใช้ปุ๋ยละลายช้าในกรณีที่เราปลูกต้นไม้แบบว่าใน indoor นะครับแล้วก็มีเวลาดูน้อยก็คือ3เดือน3เดือนถึง4เดือน3เดือนถึง5เดือนด้วยซ้ำนะครับผมก็ค่อยมาเปลี่ยนทีเราก็วิธีของผมก็คือผมก็จะเทตัวปุ๋ยละลายช้าใส่ลงไปในเขาเรียกว่าเป็นแก้วนะครับผมแก้วที่ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับผมนะถ้วยที่ใส่ปุ๋ยนะก็ปิดนะแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับผมเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็เสียบลงไป แค่นี้เองง่ายๆเสียบไปเลยนะครับตรงบริเวณรอบๆนะครับเสียบไปอย่างนี้แล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนจุดเสียบใหม่ เสียบไปอย่างนี้เวลาเรารดน้ำเนี่ยเราก็รดน้ำให้แบบว่ามันโดนตรงช่วงเดี๋ยวขยับนี่ รดน้ำให้แบบว่าให้มันน้ำเนี่ยมันไหลผ่านไอตัวถ้วยใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับผมเพื่อที่จะน้ำจะได้พาปุ๋ยลงไปข้างล่างต้นไม้ของเราก็จะได้รับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็อันนี้ข้อดีก็คือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับผม 3-4 วันทีนึงนะครับผมสักอาทิตย์นึงก็เปลี่ยนครั้งนึงก็ได้นะครับหรือไม่มีอะไรทำก็มาเปลี่ยนตำแหน่งอันนี้มุมในการให้ปุ๋ยแบบนี้ก็ได้นะครับวันนี้ผมจะให้แนวนี้ตรงมุมตำแหน่งตรงนี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนเอาให้กลางๆนิดนึงตรงนี้ เนี่ยแหละครับผม เป็นวิธีการดูแลบอนแบบฉบับมือใหม่แบบง่ายๆนะครับผมเอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ